ตามรีวิวใน TikTok มาอีกแล้วกินมาวันก่อนวันนี้รีบทำคลิปมาบอกต่อเลยทุกคนชื่อว่า
ไป ร้านนี้
Meating Community อยู่แถวช้างคาน ร้านอยู่พิกัดเดียวกับโจ๊กนายโต
เมนู
ที่นี่มีแต่เมนูเนื้อสายเนื้อถูกใจแน่นอนมาด้วยเมนู
ไข่ เปิด
Meating สลัดตามมาด้วยเมนูที่ทำให้เราอยากตามรีวิวมานี่คือเนื้อทอดสิบวิน้ำมันที่เขาราดมาออกเค็มๆหวานๆมาพร้อมกับวาซาบิดองถ้วยนี้นี่คือเมนูกะเพราเนื้อเสือพ่นไฟอยากจะกินคู่ไข่ดาวต้องสั่งไข่ดาวเพิ่มต่างหากไข่ดาวเขาน่ากินมากๆเลยทุกคนเป็นไข่เป็ดมาแบบนี้ที่นำมาผัดกะเพราก็ชิ้นโตๆแต่ไม่เหนียวเลยทุกคนนี้ข้าวที่ให้มาพร้อมผัดกะเพราจะเป็นข้าวสวยงานไม่ใหญ่มากพอดีหนึ่งคนอิ่มถ้าใครสั่งเมนูนี้เราแนะนำให้สั่งไข่ดาวมาจริงๆนะทุกคนแดงของเขาอะเยิ้มแบบนี้เลยกินกับข้าวและผัดกะเพราฟินมากๆเมนูที่เราสั่งมาลองก็คือปลาแซลมอนดองซีอิ๊วแซลมอนให้มาชิ้นโตๆแบบนี้เลยราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเมนูที่เราอยากแนะนำให้ลองคือเมนูข้าวผัดมันเนื้อพิคันย่าข้าวผัดมาได้หอมมากๆเนื้อไม่เหนียวเลยท้ายด้วยเมนู
จาน น้ำ เสิร์ฟ และ ไข่ และ เนื้อ จาน ปริ แต่ ไข่แดง เอามาคลุก อีกหนึ่ง ปลา จานนี้ราคา และ ก็ ค่ะ ปิด
hash brown โต๊ะข้างๆสั่งเราเลยสั่งมาปิดท้ายอร่อยเลยนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมาวันนี้เปิดห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มเนื้อไปลุยกันได้เลย
เห็น และ ร้าน สาย